เป็นวันสิ้นปีและ Happy New Year ปีแรกของเด็กๆ
หลับทั้งคู่แล้ว
พูดไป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 
โอ้โหส่งไม้ส่งมือ
โอ้โห ทำไม นี่มันกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมอยู่ถึงมาเปิดแบบนี้ นี่มันกี่ชั่วโมงแล้วไม่ใช่อะไร คือวันนี้เราออกจากบ้านมา เพื่อที่จะไปทำงานที่หัวหินแล้วก็พาเด็กๆออกมาด้วย เป็นวันสิ้นปีและ Happy New Year ปีแรกของเด็กๆที่บ้านก็พามาเขาน์ดาวน์ที่หัวหินนะครับเพราะว่าพี่เป้มาเล่นคอนเสิร์ตพอดี
อ่า
ที่น้องกรพูดไปเมื่อกี้ว่าแบบมันกี่ชั่วโมงแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าเนี้ยเราตั้งใจว่าเราจะออกจากบ้านประมาณสักสิบโมงสุดท้ายก็ได้ออกประมาณสิบเอ็ดโมงตอนนี้สี่โมงจะครึ่งแล้วยังไม่ถึงหัวหินเลย
ใช่
<laughs> ยังไม่ถึงที่พักเลย
ห้าชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ
โอ้โห
Google Map อะคือพาเรากลับรถบ้างกลับรถหลายรอบมากเลยนะ เพราะเหมือนเขาก็หนีเส้นทางที่มันรถติดให้เราอะแต่กลับรถแล้วก็ยังเจอรถติดอีกก็กลับรถอีก แล้วก็แบบเบี่ยงไม่รู้จะเบี่ยงไงเป็นทางที่แบบว่าไม่ได้วิ่งถนนเมนสักเท่าไหร่เลย เป็นแบบตามซอกตามซอยแล้วก็ทะลุไปนู่นทะลุไปนี่เป็นทางลัดที่หนีรถติดเฉยๆแต่มันก็ไม่ได้ไปไกลขึ้นสักเท่าไหร่ เออ คือเราเข้าใจว่าคนออกต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อคืน แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนอาจจะคิดแบบนี้ ก็เลยมาเจอกันบนท้องถนน ตอนแรกแมพบอกว่าสองชั่วโมงกว่า เป็นสามชั่วโมงกว่า แล้วก็บวกอีกสองชั่วโมงอย่างเงี้ย คือแบบไม่ถึงสักทีอ่ะ แต่ตอนนี้คิดว่าใกล้แล้วแหละ
ใกล้ถึงอะฮะ
เออ น้ำมันใกล้หมดนะ แล้วก็สงสารเด็กๆด้วยนะ
ก็
เพราะว่าเขาก็ให้แล้วก็กินนมได้แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอยู่บนรถเราก็กลัวว่ากินไปแล้วเดี๋ยวมันจะ
นั่งยาว แวออกซ์
ใช่
แต่ก็เนี่ยเหลือประมาณยี่สิบนาทีจะถึงที่พักแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันว่าเป็นยังไงบ้างคลิปนี้
มาแบบหนึ่งคืนแล้วพรุ่งนี้ก็กลับ
เออ
ตั้งใจว่าอยากจะอยู่ต่อ แต่ด้วยความที่โอมิครอนก็มานะ คิดว่าเออ เรากลับบ้านดีกว่า
เพราะฉะนั้นแค่หนึ่งวันมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปดิ ถึงแล้วครับตอนนี้เราอยู่ที่ข้างๆกับงานเลยเล่นที่ Blue Point และตรงนี้ที่เราอยู่คือ The Lapa นะครับมันเป็นโรงแรมที่อยู่ติดกันกับงานเลยข้ามถนนไปปุ๊บเจอเลยแล้ววันนี้เราโชคดีมากที่เราได้ห้องที่มันเป็น Duplex Family Suite ก็คือจะเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือชั้นสองจะเป็นแบบว่ามีห้องขึ้นไปหนึ่งห้องล่างมีหนึ่งห้องแล้วตรงนี้จะเป็นแบบ dining area นะครับ family area โชคดีมากแล้วก็ข้างหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่สำหรับนี
สวัส่ดีครับ ว่ายังไง ว่ายังไง
ทำตามองกล้องเข้า
โรงแรมนี้เขาดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็น pet friendly เรียกว่าอะไรนะเออให้ให้ให้สัตว์เข้ามาแบบอยู่ได้อะไร
ให้ให้สัตว์เข้าพักได้
แต่เขาแยกเลยนะ
เงี้ย
ที่แบบมีสัตว์เลี้ยงก็ให้อยู่ชั้นล่างสุด
ใช่ คือทุกๆห้องก็จะมีวิวพูลหมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันใกล้กับ Blue Port มากคือเดินข้ามถนนไปก็ถึงเลยเล็กๆอ่ะแต่ว่าโอเคนะเหมาะสำหรับการพาครอบครัวมา แต่เสียอย่างเดียวคือวันเนี้ยที่เรามาเนี่ยมันเป็นวันสิ้นปีใช่ป่ะคนก็จะเยอะมากการเดินทางคือแบบออกบ้าน สิบเอ็ดโมงถึงนี่เกือบห้าโมงอะยอดแต่ก็โอเคถือว่าโอเคตอนนี้ก็เด็กๆก็กินนมไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะต้องไปเตรียมตัวกินข้าวกินข้าวอะไรนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวก็เตรียมตัวคืนนี้เตรียมไปเล่นนะครับจะเขาดาวไปพร้อมกับทุกๆคนแล้วก็ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็หวังอะไรก็ขอให้ได้อย่างที่หวังไว้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันค่อนข้างจะเลวร้ายกับเราพอสมควรทุกๆทุกๆอาชีพทุกๆคนนะนะเราก็เข้าใจว่ามันจะดีขึ้นแต่สุดท้ายจากปี สองพันยี่สิบ มาปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็ยังไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมากมายเท่าไหร่ขอให้ปี สองพันยี่สิบสอง อ่อนโยนต่อเรามากขึ้นแล้วก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีสำหรับทุกๆคนนะครับดูเนี่ยเขาทำอะไร
เขามองกูแล้วเขาก็ยิ้มให้ใหญ่เลย กูไม่มีสมาธิถ่ายเลย
เอาลิกอวยพรอวยพรทุกๆคนหน่อยลูก
กูไม่มีสมาธิถ่ายเลยพี่ลิลิกครับ
ขอให้เลย
ขอให้มีความสุขปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ผมขอกินนมก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่โตครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวไปรอดูที่งานนะ บริการสองแถวครับ พา Twins มา home tour นะผมอยากกลับรถหนึ่งทีนี่เป็นไง
อ๋ออย่างเพลิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เก็บค่าผ่านทางนะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่งานครับพาเด็กๆไปด้วย
หลับทั้งคู่แล้วอะ
แปลว่าเป้อุ้มเขาสบาย
ก่อนที่เราจะเข้างานเราจะ เอ ที เค รอบหนึ่งเพื่อความปลอดภัย
สวัสดีค่ะ
เด็กใส่ face shield เพื่อความปลอดภัยครับจัดซะหน่อยนึงตรวจแบบทุกวันแบบจนชินไปแล้วอะ
เอาคุณแม่ก็ตรวจเหมือนกันเหรอครับ
สดเหมือนกันครับ
แล้วพ่อหนุ่มคนนี้นอนอ้าปากขนาดนี้ โอ้
หืม ตื่นแล้วเหรอครับพี่มิวชี
สวัสดีครับ
ยิ้มให้กูเหรอครับยิ้มให้กูเหรอครับพี่มิวสิก
มิวสิคครับอาม่า
พี่มิวสิกครับ
ไอ
พี่มิวสิกยิ้มให้กูเหรอครับเมื่อกี้
โอ้ย เลทละกว่าลูกจะนอนได้ดีกว่าเกือบแล้วเกือบไม่ได้มาแล้ว
เสียงใครร้องเพลงอยู่
ใช่พี่เป้ เอ็ม วี แอล ปะคะ
มันอยู่ใกล้ทะเลมากเพราะฉะนั้นวันนี้จะพาทุกคนกลับมาสู่ช่วงเวลาของ Caribbean Thing ซะหน่อยทุกคน เฮ้ยช่วยเลิกกับฉันคนเก่าไปก่อนจะได้ไหมคนที่เคยทำร้ายเธอไม่ต้องเสียใจ ที่นี่มีใครเป็นแฟนเพลงของวง มายด์บ้างครับ คนสำคัญทุกคนวันนี้ฉันเสียใจ ไม่มีเธอแล้วอ้อนวอน ไหน ว่าจะทำอย่างไรเธอไม่มีวันย้อนคืนจะทำให้เธอเป็นคนโชคดี ให้ใคร อิจฉา ยังพอจะจำเพลงนี้ได้อยู่ไหมฮะ ผมหวังเหลือเกินครับว่า เราจะได้ยินเสียงทุกๆคนช่วยกันร้องเพลงนี้ส่งท้ายปีเก่าพร้อมกันฮะ ช่วยครับทุกคน ต่อให้ แต่ฉันก็ยังฝันไกลและหวังไว้แค่ในใจว่าสักวันเธอจะมีฉันแต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่น้องไม่เป็นไรแค่อยากจะขอให้เธอรีบไปทุกคน ผมก็รักคุณครับ ใครที่ร้องตามเมื่อสักครู่นี้ส่งเสียงดังตัวเองหนึ่งทีแล้วขอบคุณมากครับผม เชื่อว่าปีหน้าจะมีอะไรดีๆรอทุกๆคนอยู่นะครับไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันจะเป็นเรื่องอาชีพมันจะเป็นเรื่องสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตขอให้มันเป็นสิ่งดีๆแล้วก็เข้ามาจริงๆสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับอะไรที่เราคอยให้มันหายไปให้มันออกไปก็ขอให้เขาออกไปให้เขาหายไปเร็วๆแล้วกันนะฮะ เอ่อช่วงเวลาต่อจากนี้ไปมันใกล้แล้วแหละ มันใกล้มากๆแล้ว มีใครหวังอะไรไว้ตอนนี้ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆนะวัยรุ่นนะ เราจะดูตรงไหนดีฮะ ว่ามันถึงไหนแล้ว เดี๋ยวนะ ผมจะรู้ได้ไงว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้ว โอเค ทุกคนครับมันใกล้ที่จะข้ามปีแล้วฮะทุกคนใครที่มีกล้องใครที่อะไรก็ตามตอนนี้
ใช่แล้วค่ะทุกคนคะช่วยพี่เป้ของเรา นับเขาดาวไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวนะคะทุกคน โอ้โห ไม่ค่อยหวานเลยนะคะทางด้านนี้ สิบค่ะ
สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง Happy New Year
เอาละค่ะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง ในการขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว เรายังอยู่และมันกันต่อกับพี่เป้ เอ็ม วี แอล ค่ะ
เพลงต่อจากนี้ไปเหมาะที่สุดที่จะข้ามปีนะทุกคน สิ่งใดๆก็ตามที่มันแย่ๆในปีนี้ ตะโกนดังๆใส่มันว่าไซโยนาระแล้วกันนะครับทุกคน รอยยิ้มของเธอ ยังคง อ่อนหวานซึ้งใจ แววตาคู่เดิม ยังคงสวยเกินใคร อยากมองหน้าเธอ ขอเธอแนบชิดยิ่งไกล แต่ทำไม่ได้ เพราะใจ เหนื่อยล้าเกินทนฉันว่าเราอยู่ได้ได้ แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านไปทุกคนดังๆพร้อมกันนะ
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้จะถ่ายวิดีโอตอนที่เขาดาวด้วยกันแต่ว่าไปใช้
ฝนตกฝนตกเอาใหม่เอาใหม่เอาห้าสี่สามสอง action
เมื่อกี้จะถ่ายวิดีโอตอนที่ Happy New Year ด้วยกัน แล้วก็ใช้ ไอ จี
ปีหน้าอยากจะทำอะไร มีรสนิยม จบลงไปอย่างแบบตามฟอร์มและเรียบง่ายครับปีใหม่ปีนี้เป็นปีที่แบบเรียบง่ายที่สุดท้ายก็ความสุขที่สุดอยู่ที่ครอบครัว Happy New Year ทุกคนขอให้ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีของทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆหวังอะไรขอให้ทำให้สำเร็จภายในปีนี้แล้วกันก่อนมีอะไรบอกพี่เขาไหม
อ่า ค่ะ
เออ Happy New Year ทุกคน
Happy New Year ค่ะ
จะแวะมาหาเพื่อนซีหนึ่งคนที่วันนี้เขาแอบหนีมาชิลที่หัวหินเรามาดูกันว่าเพื่อนคนนั้นคือใคร
ตอนนี้เรากำลังทำอะไร
หาอาหารครับ ตั้งใจจะมากินข้าวแล้วก็พาเด็กๆมาชิลที่ริมทะเล enjoy แบบช่วงแบบปลายๆแสงแดดและดูความ enjoy ของเขา
ตอนแรกแค่จะมากินข้าว
เห็นโรงแรมปุ๊บเออเย็นแล้วด้วยนะอ่ะลองถามดูแล้วกันว่ามีที่พักไหมอ่ะมีห้องว่างโอเคงั้นตอนต่อเลยแล้วกัน
บานปลายของแท้เราจะมีเหตุผลให้กับสิ่งที่เราอยากจะทำเสมอ
จริงเสื้อผ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรนะคะซื้อใหม่ได้
นี่พามาเจอกับลุงป๊อกครั้งแรก
คือคือวัน
สวัสดีครับ ผมลุงป๊อกครับ
ถ้าเป็นภาษาจีนต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
เจก
เหรอ
เจก
แปลว่าลุงอะครับ
เจกน่าจะใช่ครับเพราะว่าฝั่งพ่อแล้วมันเจก
ถ้าเป็น
Auntie กับ uncle
เออดีกว่า ชอบโอ้
Auntie กับ uncle
เขาชอบสาวทุกครั้งคนเนี้ยชอบสาวสาว
ยิ้มหวานชนะ
โอ้โหเวอร์มาก
ไม่มองกับป๊อกเลยเหรอลูกไม่มองป๊อกเลยเหรอ
ขอขอเปลี่ยนว่าไงครับ
เฮ้ย ชอบคนสวย
มองลุงไม่ได้เลย
โอ้โอ้โหส่งไม้ส่งมือ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยนี่ก็มองโอ้โหชอบ ใช่
สวัสดีครับ
ถ้าน้องเขาวิ่งได้จะพาไปวิ่งนะคะ อันนี้คืออารมณ์ดีเหรอครับ อาจารย์เอ๋เราเลยพี่กระปูน้องหน่อยพี่กระปูยังไง พี่กระปูน้องหน่อยนี่ พี่กระปูน้องหน่อยแอลกอฮอล์
ได้ ได้
พี่อุ้มน้องได้ไหม
ไม่ได้อะ อยากอุ้ม ใช่ไหมใช่ครับจะหนู
เบาเบา
จับเบา
โดนจับพุงก็เขินเหรอลูก
เฮ้ยพี่เมียพี่เมียจับพุงเหรอพี่เมียจับพุง
โดนจับพุงก็
ไปโชว์นะ
ตีน้องเหรอ
โดนจับพุงก็เขินเหรอลูก
จะทำปูไต่น้องสิ ทำปูไต่น้องหน่อย ปูไต่อันนั้นนั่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 นปูไต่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 น้องโอ้มียาบอกมียาบอกจะเล่นกับ้ใครดีสองคนซ้ายขวาซ้ายขวาอุ้ย
โอ้ย โอ ชอบเหรอลูก
ชอบเหรอคะ
เก่งด้วยนะเนี่ยพาน้องทำสิลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวโอ้ยมีรักยิ้มคนมีรักยิ้มด้วย มีรักยิ้มด้วย
มีทั้งคู่เลยครับมีทั้งคู่เลย
อัตตาเอว่าไงลูก
เอาละเอาละ
พามาเจอสาวแล้วครับ
<laughs> ชัดเจน
ชัดเจนเลย
นี่ไงคนนี้
เอาเป่าดูโอ้
งำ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 
ปอกพุงน้องได้ไหม
คอยด้วยงำ
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะโอ้ให้ให้ baby bye bye
ลอง bye bye ไหม
ปูไต่ปูไต่น้องเบาๆอ่ะได้ปูไต่ปูไต่น้อง
Baby Music นะ
กับ Baby Lyrics
เมียพูดสิ
Baby Music
เมียบอก
อ่า
เมียเรียกชื่อลูกอ่ะเรียกชื่อน้องสิ
เออเก่งมาก Music ครับ Music
น้องชื่อ
Music
อืม
กับ Lyrics
เออ
วันนั้นนะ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 บอกบอกว่าน่ะเป็นยิ้ม นี่ก็น่ะ
ชอบชอบ
ชอบให้จิ้ม
ชอบ
เอาใหม่ที่เมียนี่นี่เขากันนิ่งนะนี่พี่เมียเล่นเบาๆวันนั้นวันนั้นวันนั้น
หนูลูก
เลยฟิน
ทำไมล่ะลูก
หลับตา
ให้สาวจับใช่ไหม
เลยฟินเลยนะเนี่ยเมียเบาๆจับน้องเบาๆน้องฟินน้องฟิน
โอ้ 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 น้องชอบ
แล้วน้องก็ยิ้มแบบยิ้มชอบด้วยนะ
ดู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 
ตายแล้วน่ารักจังเลย
มิวสิก
กี้สองหนุ่มเป็นไงบ้างครับ
เริ่มพบเจอสิ่งที่เขาชอบอย่างหนึ่งในชีวิตแล้ว
นั่นก็คือผู้หญิงสวย
ชอบเล่นเหรอฮะ
ชอบผู้หญิงสวยก็อยากจะทดสอบว่าจริงๆแล้วเขาชอบจริงหรือเปล่าก็เลยทำการทดลองโดยการให้กี้กับป๊อกอะมายืนอยู่ข้างกันป๊อกมันก็เดินเข้ามาว่าเอ้ยกี้ลองเหลียบหน่อยสิ่งที่ลิริกทำคือ
หันหน้าหนีเลย
<laughs> แล้วพอแล้วพอมีย่ามาเล่นด้วยอะไรเงี้ย จับตรงไหนก็ยิ้มจับตรงไหนก็ชอบทำให้เรารู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าเด็กๆก็น่าจะชอบชอบคนนะชอบเจอคนชอบอะไรเงี้ยเพราะว่า
โดยเฉพาะ
สาวสวยตรงนี้ก็ล่วงไปแล้วหมดพลังในการ entertain
ทำไมมีกล้องแล้วหนู ทำไมอ่ะ
สวยใช่หรือเปล่าโอ้ เหรอเจอพี่มิก้าพี่มิย่าด้วยใช่หรือเปล่า อ๋อ ใช่หรือเปล่าลูก ไม่คุยแล้วโย มาหรอก
เราเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเด็กๆบ้านนี้เนี่ยเขามีเคล็ดลับอย่างหนึ่งคือเราต้องทำให้เขารู้ตัวไม่สามารถจะแบบว่าเปลี่ยนตอนที่เขาไม่รู้ตัวเงี้ยไม่ได้ถ้าเปลี่ยนปุ๊บแล้วเขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาปุ๊บบ้านแตกทันทีเปลี่ยนนะ โอเค ช่วงเวลาความสุขหมดไปเร็วเสมอครับแป๊บเดียวผ่านไปอย่างรวดเร็วอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงคราวหน้าเอากี่วันนะน้องกรณ์ที่หนูบอก
เจ็ดวันนี้ผมโดนงานประจำไล่ออกแล้วนะครับ
จะลาออกแล้วไม่ใช่หรอ
นั่น
เบลบอยคนใหม่ของบ้าน
นี่ยังดีนะเอาแค่รถเข็นคันเล็กมาพี่ถือว่ายังชิลเรามาถึงที่เขาเรียกว่าอะไรนะมิสทีเป็นคาเฟ่รีสอร์ทนะครับอยู่ริมหาดก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพครับ
มิสที ค่ะ จริงๆถ้าเกิดว่าลูกเอาเสื้อผ้ามาเยอะกว่านี้ก็คงอยู่ต่ออีกไปเรื่อยๆ
เออเราไปทริปหน้าแล้วกันอ่ะทริปหน้าทริปหน้าทริปนี้เนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งว่าเด็กๆตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการนอนแล้วหลับแล้วสบายแล้วก็คือสี่ทุ่มปุ๊บเนี่ยปุ๊บอุ้มปุ๊บเนี่ย
ใช่
ยาวยันเจ็ดแปดโมงได้เลยชิล
โอเคก็ถือว่าผู้ใหญ่ก็มีโอกาสได้ไปทำนั่นทำนี่ตอนคืนได้บ้างได้พักผ่อนบ้างครับ
อาม่าไม่ต้องเหนื่อยมากม่าได้นอน
เออมีความรู้ใหม่อีกอย่างหนึ่งว่าหลังจากที่เขาเข้าอายุแบบประมาณขวบหรือสองขวบแล้วอ่ะเราจะสามารถลดสัมภาระของเขาอ่ะกลายเป็นแบบคนปกติได้แล้วก็คือเราจะไม่มีพวกแบบเครื่องนึ่งขวดนมก็ไม่ต้องแล้วพวกโป๊กโกะก็จะน้อยลงพวกบิ๊บก็ไม่ต้องใช้
อืม พอเลิกขวดนมแล้วเปลี่ยนเป็นกินนมกล่องอะลดสัมภาระไปได้เยอะแต่กว่าเราจะถึงจุดนั้นอะมันก็คงอีกสักพักนะ
ใช่ เวลากินเนี่ยตอนนี้เริ่มจะมีการแบบว่าสนใจอย่างอื่นมากกว่าการกินและเริ่มจะเห็นสิ่งต่างๆรอบๆตัวชัดมากขึ้นทำให้ตื่นเต้นกับสิ่งรอบๆตัวมากกว่าการกินตอนนี้เด็กๆก็มีความสุขดีตลอดทั้งทริปแล้วก็จบจากทริปนี้เสร็จปุ๊บเดินทางกลับบ้านเดี๋ยวมารอดูกันว่าน้องกรณ์จะพาเราไปที่ไหนอีกไม่ใช่พี่เป้นะมาดูว่าน้องกรณ์จะพาเราไปที่ไหนอีกครับไปกินข้าวก่อน
ใช่
เออก็ละ
ฟ้า
นี่น่าจะเป็นแบบครั้งแรกๆที่เด็กๆแบบตื่นด้วยกันทั้งคู่แล้วก็มาอยู่ริมทะเลแบบนี้ปกติแล้วเวลาโดนลมทะเลเมื่อไหร่คือเด็กๆคือร่วงตลอดไม่มีไม่มีสักครั้งที่แบบว่าจะไม่ร่วงเลยแต่วันนี้นี่พาเด็กมาชิลริมทะเล เป็นไงลูก
โอ้โหหันท่าเดียวกันซะด้วยเป็นไงครับมิวสิกมิวสิกชอบไหมลูก พี่ลิลิกชอบไหมครับอ้าวทำไมถึงจะหลับล่ะเฮ้ย
โอ้อยากให้เข็นอยากให้เข็น
โอเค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 
moment สุดท้ายของหัวหินครับก็จบไปด้วยมื้ออร่อยแล้วก็พาเด็กไปถ่ายรูปพาเด็กไปเดินเล่นรองเท้าหนึ่งข้างเป็นรองเท้าเจ้าปัญหาตลอดเวลาที่แบบว่าใส่เมื่อไหร่เด็กๆก็ต้องแบบสลัดออกหนึ่งข้างทุกครั้งซื้อรองเท้า
เขากำลังจะใบ้หวยหรืออะไรหรือเปล่าครับไซส์อะไรครับรองเท้า
นั่นสิครับเออ
ถ้ามีเลขมานี่อาจจะเอาไปลองแทงลองอะไรได้นะครับ
เออก็ทริปนี้ก็จบลงอย่างแบบเรียกว่าสบายชิลสุดๆไม่มีแผนอะไรเลยคือด้นไปแต่ละวันแต่ละวันไปเรื่อยๆจนสุดท้ายตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วก็หวังว่าทุกคนก็จะมีความสุขกับทริปนี้ของพวกเรานะครับดูเด็กเพลินๆต่อไปเรื่อยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ KPFamily ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้านะจ๊ะ See ya.